สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนมิถุนายนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ถ้าท่านใดที่นะ อันนี้เป็นยึดถือเป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ ถ้าท่านใดคิดว่ามีราศีแบบโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาหรือดาวศุกร์ดาวจันทร์ที่ท่านทราบ สามารถรับชมคลิปราศีกรกฎนี้ได้นะคะ เอาละค่ะนะคะ ทีนี้เราจะมาดูพลังงานของเดือนมิถุนายนนะคะ ข้อความรักจากเขา เขากำลังคิดรู้สึกอย่างไรถึงเรานะคะ เป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวมทั่วๆไป ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปด้วยค่ะ เอาละค่ะ ก็ดูพลังงานตัวตนนะคะของชาวราศีกรกฎนะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ ขอดูพลังงานนะ ท่านใดสนใจที่จะใช้บริการช anel ของหมอแจนอ่านรายละเอียดใต้ description นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเลขมงคลให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาอยากหาแฟนต่างชาติ <coughs> โอเค ขอดูพลังงานตัวตนนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอพลังงาน ขอพลังงานจากจักรวาลนะคะ <coughs> ตัวตนของคุณนะ ชาวราศีกรกฎ เจ็ดดาบ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เราเจอคนที่เขามีคนของเขาอยู่แล้ว แอบมาพบมาพูดมาคุยกับเรานะคะ เรานะคะยังไม่สามารถเขาเรียกว่า ยังไม่ได้ลืมเขาอ่ะ เออ ยังมีความรู้สึกถึงอยู่นะคะ เป็นความรู้สึกที่ต้องแอบซ่อนไว้คบกันแบบปิดบังซ่อนเร้นได้นะคะ แล้วก็เขาคนนั้นนะคะ มีอะไรที่ปกปิดเรา ณสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนแบบ on on off off นะ เป็นความสัมพันธ์เดี๋ยวพูดคุยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพูดคุยเดี๋ยวกลับมานะนะคะ เขาเขาหรือคุณอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าตัวคุณไม่มีตัวเขามีอยู่แล้ว ก็อาจจะแอบมาพบมาพูดคุยกับคุณบ้างก็ได้ หรือมีการแอบสืบแอบส่องแอบดูนะคะ เลยได้รับรู้นะ แอบสืบแอบส่องดูแบบทางโซเชียลทางออนไลน์ ก็เลยได้รับรู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นการได้รับรู้ไปแล้วนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่า <coughs> ความรู้สึกของคนนั้นนะ ใจเขารู้สึกอะไรอย่างไรนะคะ ต่อคุณนะ เขารู้สึกอย่างไร อืม ห้าเหรียญ เขาไม่สามารถเติมเต็มความรักความรู้สึกให้คุณได้หรอกนะ แต่ก็คือถามว่ายังมีความรักไหม เขายังรู้สึกถึงคุณไหม ยังรู้สึกนะ มันเป็นสองทางเลือก สองตัวเลือก อยากกลับมา อยาก คือเหมือนว่าเขาอยากติดต่อกลับมา อยากพูดคุยทางโซเชียลทางออนไลน์ ถึงแม้ว่า ความสัมพันธ์นี้คือเหมือนว่าเขาไม่สามารถให้ความรักกับคุณได้อะ เขาก็รู้อยู่แหละนะ อืม เหมือนว่าเขามีคนที่เขาเลือกอยู่แล้ว แต่เขาก็มาเจอเรา เขาก็อยากจะพูดคุย อยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่สามารถให้ความรักกับคุณได้เต็มที่หรอก อืม นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่คิดวนไปเวียนมา สองจิตสองใจ <coughs> มีสองสิ่งสองอย่างให้เขาต้องจะตัดสินใจอะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของตัวคุณบ้างนะคะ คุณรู้สึกอย่างไร อืม โอ้ คุณบอกว่า คุณก็รู้สึกสองจิตสองใจลังเลเหมือนกันนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ถูกกับผิดนะ ความรู้สึกที่ต้องอดทน ความรู้สึกที่ยังมีความรักอยู่ ความรักที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะ จริงๆเหมือนคุณเลือกเขา คุณมีความรู้สึกถึงเขา แต่คือคุณรู้สึกความผิดชอบชั่วดีที่เกิดขึ้นนะ ศีลธรรมคุณธรรมอันดีงาม แต่คุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ยังมีความรักอยู่ตรงนี้ ยังเลือกเขา ยังรักเขานะ ด้วยความอดทนนะ อยากให้เขากลับมา อยากให้เขาติดต่อมา ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเป็นความรัก มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถบอกใครได้ บางทีก็ไม่ ไม่ ไม่สามารถแสดงออกได้ว่าคุณรู้สึกเหมือนจะไม่ไหว ฉันต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆในการความในในความรักครั้งนี้ ในความสัมพันธ์นี้นะ <coughs> ขออภัย <coughs> ทีนี้เรามาดูมีราศีอะไรบ้างหน้าไพ่กรกฎนะ มิถุน เมษนะคะ พฤษภนะ ทีนี้เรามาดูว่าเขาคิดอะไรยังไง เขาคิดถึงไหม เขาคิดถึงคุณไหม ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ไม่ได้คุยกันแล้ว หรือกรณีที่ต้องใช้ความอดทนอะไรก็แล้วแต่ หรือพูดคุยบ้างไม่ได้พูดคุยได้บ้างนานๆติดต่อมาครั้งหนึ่งนะ เขาคิดถึงไหม เขาคิดถึงแหละนะ เขาก็ยังอยากได้เราไว้ในชีวิตแหละนะ แต่เขาก็รู้สึกเหมือนว่ากริ่งเกรงคนของเขาอยู่บางคนนะสถานการณ์แฟนเขาภรรยาเขาให้คุณนะคะ เออ ให้เขาบล็อกคุณนะ หรือนะ จะเป็นต้องบล็อก บล็อกความรู้สึกของเขา หรือบล็อกไลน์ บล็อกเฟซ บล็อกอะไรที่เคยติดต่อนะ เขารู้สึกเหมือนว่านะ เขาคิดถึง เขาคิดว่าเขา ถ้าเขามีโอกาสได้ไปทำงาน ได้ไปดูงานที่อื่น เขาพยายามอยากจะไปหาคุณ อ่ะ อยากจะติดต่อไป อยากจะไปหานะ เขาจะต้องเหมือนว่าเขา เขาเหมือนจะไม่ยอมอ่ะ เออ นะ คือแบบถ้าอยู่ที่บ้านด้วยกันกับคนของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย <coughs> เขาก็อาจจะต้องยอมต้องเชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าคนของเขาดูเหมือนร้ายๆ ดูเหมือนดุๆ แต่ตัวเขาเวลาถ้าออกมาข้างนอกหรืออะไรเงี้ย ก็พยายามอยากจะติดต่อเหมือนว่าก็ ก็ไม่กลัว เออ นะ นะ ควีนดาบกับคิงดาบนะ ก็คือจะไม่ยอม เออ ไม่ยอมอยู่ใต้อานัตความสัมพันธ์ของคนที่เขามีนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ คุณนะ คุณคิดถึงเขาไหมนะ สำหรับคนที่มาส่อง เอ่อ คุณคิดถึงเขาไหมชาวกรกฎ คนที่มาส่องชาวกรกฎนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ชาวกรกฎคิดถึงไหม อืม มันเหมือนเป็นความวุ่นวายมากกว่านะ ในความรู้สึกของคุณ ทำไมมันช่างวุ่นวายเหลือเกินนะ กับครอบครัว กับ ครอบครัวเขา ครอบครัวเขา ภรรยาเขา หรือคนในครอบครัวเขา มีอิทธิพลทำให้คุณรู้สึกนะ ห้าไม้เท้า สี่ สี่ไม้เท้า แปดดาบนะ หาทางออกไม่เจอเลย ตอนนี้คุณทำอะไรได้แค่อย่างเดียวคือรอ อ่ะ ชาวกรกฎรอ ทำงานไปด้วย รอไปด้วยนะ แล้วก็คิดถึงความผิดชอบชั่วดีนะ คุณรู้สึกเหมือนว่าเขากับคุณนะ เออ เป็นคู่กัน เป็นควีนไม้ เป็นคิงไม้นะ แต่ พลังงานของเขารู้สึกว่าภรรยาเขาเหมือนดูเป็นคนที่แบบ ดูโหดนะ อืม ดูโหดกว่าคุณ เขามีพลังงานรู้สึกถึงคุณดีกว่านะคะ อืม นะคะ <coughs> ตัวคุณคิดถึงเขาไหม ก็คิดถึงแหละเนาะ อืม คิดถึง อาจจะเคยทำงานด้วยกันก็ได้ หรือเจอกันทางโซเชียลทางออนไลน์หรืออะไรก็ได้ มีความรู้สึกเหมือนหาทางออกไม่เจอ ทำไม่อยากให้วุ่นวายอ่ะ บางทีเป็นพลังงานของคนที่มีครอบครัวแล้วอาจมาเจอกันหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ เอาล่ะ ขอดูข้อความรักนะ ห้าข้อความ <coughs> ข้อความจากเขาถึงคุณนะ ห้าใบนะ เขาจะบอกอะไรคะ ข้อความที่เราทำไว้ หนึ่งร้อย ข้อความนะคะ ข้อความนะ อ่า ฉันอาจไม่ร้องไห้แต่ฉันเจ็บ ฉันอาจไม่พูดแต่ฉันรู้สึก ขอให้พี่เจอคนที่พี่รักนะคะ พี่ใจร้าย อาจจะมีพลังงานของ ความต่างวัย อืม กระครั้งหนึ่งของความทรงจำที่ไม่เคยลืมเลือน คุณมักเป็นคนแรกที่ผมคิดถึง หรือคุณมักเป็นคนแรกที่ฉันคิดถึงนะ อันนี้เป็น energy ที่เขาบอกเรามานะ โอเค ทีนี้เราดูว่า ชาวราศีกรกฎนะคะ อยากบอกอะไรฝั่งนู้นบ้างนะ ความสำคัญของเราไม่เคยตรงกันเลย นะ เธอล่ะคิดถึงฉันไหม แต่อยากให้รู้ว่าคิดถึงคิดถึง เว้นดาวเดือนบนฟ้านอกนั้นฉันมอบให้เธอ ความรู้สึกสวนทางกับการกระทำ ฝากความยินดีทุกเรื่องราวของความสำเร็จนะคะ อันนี้เป็น energy ของคุณบอกเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศอะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม นะ อันนี้เป็นพลังงาน เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูขอดูแนวโน้มในอนาคตค่ะ แนวโน้มในอนาคตให้ชาวราศีกรกฎนะคะ สำหรับเดือนมิถุนายนนะ อ่ะ มันเป็น energy ของความหยุดนิ่งอยู่นะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า ยังถือความรู้สึกไว้ แต่ยังไม่ได้ทำอะไร หยุดนิ่งนะ มีความรักไหม เขายังรักเราไหม ยังรักอยู่นะ ถามว่าอยากเริ่มต้นใหม่ไหม อยากเริ่มต้นใหม่ แต่มันเป็นสถานการณ์ของความเสียใจ รักสามเศร้าเราสองสามคนนะ มีความเสียใจอยู่นะ ในท้ายที่สุดนะ ต่างคนอาจจะต่างเรื่องครอบเลือกครอบครัวของตัวเอง ถ้ามีทั้งคู่ ถ้าเขามีครอบครัวของเขาแล้ว เขาเลือกครอบครัวของเขาเป็นใหญ่นะคะ อืมนะ ขอดู คำแนะนำนะคะ จากไพ่นะ จาก angel นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล angel being ครูบาอาจารย์ผู้รู้ภายในนะ ให้ชาวกรกฎนะคะ ขอไพ่ค่ะ คำแนะนำของคุณนะคะ อ่า คำว่าครอบครัว อ่ะ อาจจะเป็นครอบครัวเขาเอง ครอบครัวตัวคุณเอง หรือตัวตนของคุณเองก็ได้ การตื่นรู้ การยอมรับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ การปลดปล่อยอะไรให้เป็นอิสระนะคะ การเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ชีวิตจิตวิญญาณเป็นของตัวเราเองนะคะ เออ เรียนรู้พัฒนาศักยภาพของตัวเราเองนะคะ อืม การตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง การยอมรับนะคะ การปล่อยไปเป็นไปทำธรรมชาตินะคะ เอ่อ อะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะ การตื่นรู้อ่ะ อืม การตื่นรู้ความทุกข์ความเศร้าความเจ็บปวดหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานในความรักนี่แหละทำให้เราตื่นรู้หรือยอมรับกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม เนาะ ท่านใดที่มีความเครียดทุกข์เศร้าวิตกกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจนก็ แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุย สามสิบ นาที ถ้าอยากเป็นพิมพ์คำถามก็ ห้าคำถาม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ท่านใดที่อยากให้คนรักเก่าติดต่อกลับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท การจัดเลขมงคลนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะเสริมการงานการเงินโชคลาภก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อยากหาแฟนต่างชาติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ราคามีบอก คนที่แอดไลน์มาขอบคุณที่พร้อมโอน คลิปนี้หมอแจนขอบคุณสำหรับการชมคลิป ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่พลาดการชมคลิปดีๆในทุกวันนะคะ คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ